Face in your face.
สวัสดีครับวันนี้กับผมเนทออโต้นะครับ วันนี้มาจัดแพ็คคู่เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจตัว SUV นะครับ เรามีทั้ง 7 ที่นั่งและ 5 ที่นั่งนะครับ สำหรับวันนี้นะครับมี HONDA BR-V นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรนะครับ เรามีทั้งรุ่น SV นะครับ หรือจะเป็นรุ่น มีรุ่น V แล้วก็เป็นรุ่น SV นะครับ ขออภัยนะ คันนี้เป็นตัว V นะครับ ตัวรถเป็นปี 2016 นะครับ สีขาวนะครับ คันนี้เป็นตัว V นะครับ คันนี้เป็น SV นะครับ คันนี้เป็น 7 ที่นั่ง คันนี้เป็น 5 ที่นั่งนะครับ แต่ด้านหน้านี่เหมือนกันมากเลยนะ แทบแยกไม่ออกเลยนะครับ ดูดีๆนะ ตรงคางมันจะไม่เหมือนกัน นะครับ ตัว V มันเป็นคางดำตัว SV มันเป็นคางสีเทา นะครับ บอกเลยว่าทั้งสองคันราคาพิเศษแน่นอนนะครับนะคันซ้ายนะครับเป็นตัว V นะครับ ปี 16 นะครับ ราคา 429,000 บาทนะครับ ราคา 429 คันนี้นะครับ คันนี้ราคา 489 นะเป็นตัว SV นะครับ ปี 2017 นะครับ ปี 2017 คันนี้เป็นตัว SV 7 ที่นั่งนะครับ ราคา 489,000 บาท นะครับ 489 นะครับ รถสวยๆ เลยทั้ง 2 คันนะสำหรับใครที่สนใจนะครับในตัว SUV นะครับของค่าย Honda นะครับ รุ่นนี้คือ HONDA BR-V นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 062-640-7776 นะครับ ไม่รู้จะเริ่มจากคันไหนดีเลยนะครับ สวยทั้งคู่เลยนะครับแต่ดูตัว SV ก่อน นะครับตัว SV นะครับ จริงๆตัว SV กับ SUV เนี่ยล้อแม็กลายเดียวกันเลยนะครับล้อแม็กลายเดียวกันคือต่างกันแค่ออปชันด้านในนะครับ แล้วก็ตัวเบาะที่มี seat เยอะกว่าแค่นั้นเอง นะครับตัวรถเดิมๆไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะครับคันนี้เลขไมล์แสนกลางนะครับกระจังหน้าโครเมียมไฟหน้าโปรเจคเตอร์มี daytime แล้วนะครับ มีตัดหมอกมาด้านล่างนะครับ นะบอกเลยว่าตัวรถนะครับได้ประกันเครื่องเกียร์1ปีเต็มๆอยู่เหมือนเดิมนะครับ จริงๆรถตัวนี้มันเป็นคล้ายๆรถตัวที่เขาเรียกว่า crossover นั่นเองนะครับ มันเป็นรถกึ่งแบบ city car นะครับ แต่ตัวรถอ่ะมันยกสูงจากพื้นนะครับ แล้วมันก็ตกแต่งดีไซน์แบบให้เหมือน crossover นะครับ เหมือนในคล้ายๆพวก Toyota Cross หรือว่าSubaru XV อะไรพวกนี้นะ จะเป็นอารมณ์ประมาณนั้น นะครับ คันนี้ก็เป็น ต้องบอกว่าเป็นตัว SV นะครับ สวยๆนะ ตัวเบาะเป็นหนังสีดำนะครับ แผ่นเพจเดิมอยู่ครบนะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ของ Honda Jazz นะครับเป็นเครื่อง L15 นะครับ 4 สูบเรียง นะครับ 1,500 ซีซีนะครับ ระบบเครื่องยนต์ i-VTEC เบนซิน นะครับ คันนี้ระบบแอร์เป็นออโต้นะครับ หน้าจอเป็นทัชสกรีนนะครับ เชื่อมต่อ HDMI แล้วก็ USB ได้ นะครับ คันนี้ราคา 489,000 บาทนะครับ กับ Honda BR-V นะครับ ตัว SV 7 ที่นั่ง นะครับ ผมบอกเลยว่าตัวเบาะนี่บางๆ สวยๆ นะครับ เบาะบางๆ สวยๆ เลยนะ กลัวลูกค้าไม่เห็นนะ เดี๋ยวขอเปิด ขยับเลนส์ภาพให้ดูกันนะครับ ว่ารถสวยขนาดไหน นะครับผมบอกเลยว่าทั้งคู่นะครับฟรีดาวน์จัดเต็มเหมือนเดิมนะครับคันนี้นะนี่หลังคาดำนะครับสวยๆนะราคา 489,000 บาท นะครับคันนี้ราคา 489 นะครับเป็นตัว 1.5 SV นะครับปี 2017 นะครับด้านหลังยังเหมือนกันเลยนะรถต่างกันแค่1ปีนะครับด้านหลังเหมือนกันแต่ต่างกันตรง diffuser นะไม่เหมือนกันเห็นไหมครับ นะ คือทั้งคู่เนี่ยสวยมากๆนะครับ นะต้องบอกเลยว่าใครสนใจซ้ายหรือขวาคันไหนก็โทรเข้ามาเลยนะครับ 062-640-7776 นะครับลักษณะการจัดวางนะครับหรือว่าไฟลงไฟเลี้ยวไฟท้ายทุกอย่างเหมือนกันมีกล้องนะครับคันนี้เป็น7ที่นั่ง นะเป็น HONDA BR-V นะครับ 1.5 SV นะครับรถสวยๆโครงสร้างเดิมๆอีกแล้วนะครับคันนี้นะครับถ้าใครชื่นชอบนะครับตัวรถ7ที่นั่งขนาดกลางนะครับเป็น SUV crossover เนาะนะครับติดต่อผมได้ทอโต้เลยนะครับ 062-640-7776 นะครับการันตีรถทุกคันไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะครับ เลขไมล์ตรงนะครับรับประกันเครื่องเกียร์จากเราไปด้วยนะครับนะตัวนี้มีแอร์นะครับ2ตอนเลยหลังคาดำมีแอร์2ตอนนะครับ นะสำหรับครอบครัวที่แบบมากกว่า5คนขึ้นไปนะแต่ไม่ได้ถึงแบบ8คน9คนอะไรอย่างนี้นะครับก็เหมาะกับการใช้งานนะครับสำหรับตัว SV นะมี rack หลังคา มีอะไรให้เรียบร้อย นะเดี๋ยวหลายท่านสงสัยว่ามันต่างกันตรงไหนเดี๋ยวผมเอาเร็วๆเลยเดี๋ยวผมเปิดท้ายให้ดูนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ นะข้างหลังมันจะกว้างกว่านะเพราะว่าด้วยตัวที่ว่ามันไม่มีเบาะแถว3นะครับมันก็จะไปเพิ่มห้องเก็บสัมภาระได้เยอะนะครับสำหรับตัว V นะครับคันนี้ปี 16 ราคา 429 นะครับคันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นรถอเนกประสงค์นะพอไม่มีเบาะนะครับห้องเก็บของมันจะกว้างนะพอมันกว้างอ่ะเราสามารถรถคันนี้ไปขายของตลาดนัดหรือว่าไปขนอะไรก็ได้นะครับแต่ว่าตัว V เนี่ยไม่มีแอร์หลัง นะครับมันไม่มีแอร์หลังนะครับแต่ราคามันเบากว่านะครับผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 นะครับสวยๆเดิมๆนะครับ 1.5 ตัว V นะครับกับ HONDA BR-V เครื่องยนต์ i-VTEC นะครับรถเดิมๆการันตีโครงสร้างไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนัก นะครับทั้ง2คันนะครับผมบอกเลยว่าสวยทั้งคู่นะครับสวยทั้งคู่นะลูกค้าเลือกใช้ตามการใช้งานได้เลยนะตามความเหมาะสมนะครับรองรับน้ำมันได้สูงสุดนะครับถึง E85 นะครับ 9195 E20 E85 ได้หมดเลยเดี๋ยวคันนี้นะครับทะเบียนเนี่ยเปลี่ยนเป็นกรุงเทพนะลูกค้าไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับบริษัทเราจัดการให้หมดนะครับที่นี่คือทอโต้นะครับอะไรที่เสียเงินนะครับบริษัท support หมดนะลูกค้าสบายใจได้แน่นอน นะครับนี่เลยนะสวยๆกว้างๆแล้วเบาะหนังสีดำเช่นกันนะครับคันนี้หลังคาเป็นสีเบจคันนี้หลังคาเป็นสีเบจนะครับถ้าเป็นตัว SV เนี่ยหลังคาเป็นสีดำเมื่อสักครู่นี้นะครับคันนี้ก็เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับแอร์เป็นระบบออโต้เหมือนกันนะครับแอร์เป็นระบบออโต้เหมือนกันนะครับแต่ว่าหน้าจอเนี่ยจะไม่มีกล้องนะครับเป็นจอแบบวิทยุปกติเลยนะครับนะรถสวยมากๆสำหรับคันนี้นะถ้าใครสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว V หรือตัว SV ก็ติดต่อเข้ามานะครับที่เบอร์ 062-640-7776 นะครับกับผมเนทอโต้ได้เลยนะครับคันนี้ 429 นะครับคันนู้น 489 นะครับสนใจคันไหนก็โทรเข้ามานะครับขอบคุณครับ